บ้านตาแป๊ะนี่แกมีรั้วใช่ไหมมีประตูหน้าบ้าน แล้วหลวงพ่อก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครสนใจตาแป๊ะแกไม่สนใจหันไปเห็นเอ๊ะ พระมายืนบาตรหน้าบ้านเราพระหัวล้านทำไมมายืนบาตรหน้าบ้านเราเราไม่เคยใส่ รออยู่อยู่ขนาดนี้ครับ เห็นนานแล้วหลวงพ่อก็ยังไม่ไปหลวงพ่อก็อดทนมากเลยออกไปถึงไปไล่หลวงพ่อเลยเฮ้ยเอาเวลาจะเข้ามาเราเรามันได้บาตร หรือว่าไม่ใส่บาตรหรือออกไปพ้นพระหัวล้านหัวเลิกไปไปไป ไล่ยังไงหลวงพ่อก็ไม่ไปเอ๊ะทำไมหน้าด้านจังหลวงพ่อนี่ พระหัวล้านนี่หน้าด้านไปหรือไม่เอาว่าไม่ใส่บาตร ด่าหลวงพ่อ พอด่าจนเหนื่อยเลยหลวงพ่อครับลือด่าเสร็จหรือยัง เหนื่อยยังเอาลูกอ่อนไหม เออทำไมไม่ไป ไอ้ที่ว่าที่อาตมาไม่ไปเพราะอาตมามีเรื่องจะมาแจ้งให้โยมรู้ จะมาแจ้งให้โยมรู้แจ้งอะไร ไปมาตรงกลาง คือเมื่อคืนมีวัวเอ้ยไม่ใช่วัว อาตมาไปนั่งตรวจนั่งปักกลดอยู่ที่วังคุยของไอ้ผีลูกเรือ ทีนี้ลูกเรือเนี่ยมันมาบอกอาตมาว่ามันไม่ได้กินข้าวกินอาหารมันหิวเหลือเกินเอ้ยหิวได้ไหมวัวเอาแตงโมไว้มันกินแตงกินมันกินทุกวัน เยี่ยมมันไม่ได้กินหรอกไอ้ที่ลือเอาไปมันกินไอ้ที่ลือเห็นว่ามัน มันมีแต่เปลือกเขียวๆนะสงสัยมันมีอะไรบ้าง มีสัตว์มากินใช่ไหม เออมีลิงมีหมามีกระต่ายมีนกมากินเต็มพี่น้อง ไม่กินหรอก ไม่ได้กินหรอกไอ้ตีมันกินไม่ได้จะตายแล้ว ไม่เชื่อว่าไม่เชื่อว่าเห็นมันมีแต่เปลือกแต่ทุกวันเตี้ยมกันเลยครับเตี้ยมไปเตี้ยมมาไปก็ไอ้นี่ ไปหลวงพ่อหลวงพ่อว่า ถ้าลือไม่ ถ้าโยมไม่ฟังไม่เชื่อความก็หลังใจนะต่อให้ตีมันลงอย่างนั้นแหละว่าช่วยอาตมาช่วยเลยไม่ได้ เออ เสร็จแล้ว อาตมาก็ยอมนะจำเป็นต้องยอมก็เลยไปถวายสังฆทานเรื่องที่บุญไปให้ไอ้ตีนะไอ้ตีได้กินละ ไอ้ที่พอกลางคืนปรากฏว่าไอ้ตีเป็นยังไง ไอ้ตีไม่ไปหาหลวงพ่ออะไรทีนี้ไอ้ตีมาเข้าฝันตาแป๊ะเลย ขอบใจลือมากขอบใจเตี่ยมากที่เตี่ยทำให้ลือเออที่เตี่ยทำให้ ทำให้วัวนี่หายหิว วัวหายหิวมาตั้งนานแล้ว แต่ลือเอาแต่เตี่ยเอาแตงโมไปให้นี่วัวไม่ได้กินหรอก โอ้เอาแตงโมไปถวายด้วยถวายพระด้วย เอาเล่าเรื่องแตงโมหน่อย
เราเคยประเคนได้ไหม
เดี๋ยวเราประเคนเลยใช่ไหม ประเคนพระเลยใช่ไหม ประเคนก็คือส่งของให้ให้ใครครับ อ่าส่งของให้พระ เอาไปประเคนเยอะเลย เออเดี๋ยวพระเล่าให้ฟัง เอาเอามือลง ไอ้จุดเนี่ยโรงเรียนปิดขึ้นประมาณป ห้านี่ครับป สี่จบป สี่แล้วจะขึ้นป ห้าปรากฏโรงเรียนปิดอะไรครับปิดเทอมพอปิดเทอมเนี่ยแม่ยาไอ้จุกนี่ก็อยู่ไหนครับ ไปอยู่วัดไม่ได้บวชแต่อยู่วัดไปอยู่วัดกับหลวงพ่อ ไอ้จุกเลยไปถืออะไรอยู่วัดครับตอนเช้า หลวงพ่อ ไอ้จุกถือยาก ลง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  ปรากฏว่า พอไปถึง ปรากฏว่าบ้านหนึ่งก็ใส่ไหม พ่อ ใส่แตงจีนหลวงพ่อมาลูกไม่ผ่า ทีนี้พระวัดว่า หลวงพ่อก็ให้ ก็อย่ามาจงใส่บาตรมันปักใส่เลยกันแต่ใส่บาตรขึ้นบาตรเดียว ปรากฏว่าพอกลับมาบ้านไม่ใช่พอกลับมาวัดหลวงพ่อ ตักบาตรได้แล้วยายจุกกินอายุมันเพิ่งรู้มันมันกินเป็นได้ครับ มันกินไม่เป็น อายุเอายามากินเลยปกติต้องเอายามากินก่อนยกตื้อยามากับทีนี้ อายุมากินเราบอกอายุมากิน อายุไหวแล้วกินมันรู้แล้วแม่ง มาประเทศเร็ว แม่งอายุไม่กิน อายุไม่กินเลยครับอายุมากินเร็ว แล้วพออีกแล้วแล้วบาทไม่ถือเลยแต่ว่าก็แต่อยู่ในยามตั้งแต่แต่งยิงกันมันไม่กินยัดไม่ได้กายัดไม่ได้ก็ไม่กิน ไม่กระกินอายุไม่กินผมมันไม่รู้ว่ากินกระกินคืออะไร หลวงพ่อโอ้โหพูดหลายคำแล้วกระกินไม่รู้เรื่องหลวงพ่อยกขึ้นได้ช่วยเตะโบแล้วก็วัด กระกินแบบ โอ้อายุวันนี้ก็กระกินกันตอนนี้ เออพอรุ่งเช้าทีนี้เราก็ไปบิณฑบาตอีก ทีนี้เราก็เรา ขอใส่ทุเรียนมาลูกหนึ่ง เออผมไม่ผ่าด้วยดิ ใส่ทุเรียนมา ทีนี้จุกกระตื้อมาแล้วแล้วตื้อยามตื้อยามมาพอได้แล้วมาถึงทีนี้จุกรู้เรียกว่าปลากินกันซื้อ เรียกว่าโลกของปลากินไหนเป็นตัวอย่างเลยเลย อ่า อ่าว่าแล้วพอหลวงพ่อนั่งลง อ่าจุกก็ไม่ต้องรอให้หลวงพ่อบอกว่าปลากินเร็วนะ เอออาจุกเราย่ามลงมาออกมาจากเออไม่ใช่เอาทุเรียนออกมาจากย่าม เออเราทุเรียนออกมาจากย่ามเรียกว่าเรียกว่าหลวงพ่อปลากินลงตัวว่าจุกคน เออ ปลากินอะไรเป็นตัวอย่างวันนี้จุกต้องปลากินให้ได้ว่าแล้วจุกก็เอาทุเรียนออกมาจากย่ามเสร็จแล้วก็ปลากินหลวงพ่อ เออ อ่า วัดเองก็ อ้าวหมดเวลา อ้าวหมดเวลาอ้าวลุกขึ้นคุกเข่าไปพัก เอา คุกเข่าอัญชลีพร้อมกัน